วันนี้ผมจะมาแนะนำรถเข็นงานหนักจาก Rubbermaid ที่สามารถปรับใช้งานได้ทั้งแบบ หนึ่ง ชั้นหรือ สอง ชั้นในคันเดียว ผลิตจากเรซินและเสริมความแข็งแรงด้วยโลหะ รับน้ำหนักได้สูงสุดถึง สี่ร้อยห้าสิบสาม กิโลกรัม จุดเด่นของรุ่นนี้คือสามารถปรับเป็นแบบ หนึ่ง ชั้นหรือ สอง ชั้นก็ได้ตามความต้องการ ใช้งานได้ทั้งการขนของขนาดใหญ่หรืออุปกรณ์ชิ้นเล็กๆจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของบริเวณด้ามจับ เหมาะสำหรับใส่อุปกรณ์เสริมหรือเครื่องมือช่าง ช่วยให้หยิบใช้งานได้สะดวกและสามารถถอดได้ และสามารถย้ายด้ามจับมาอยู่อีกข้างหนึ่งได้ด้วย แค่ปลดล็อกแบบนี้และยกออกได้เลย เท่านี้ก็พร้อมวางสินค้าที่ยาวขึ้นได้แล้ว ล้อขนาด หก นิ้ว ผลิตจากวัสดุ ที พี อาร์ หก ล้อเคลื่อนย้ายได้อย่างคล่องตัว ครบทุกฟังก์ชันในคันเดียว ปรับได้ตามการใช้งาน แข็งแรง เคลื่อนย้ายง่าย รถเข็นงานหนักจาก Rubbermaid รุ่นนี้คือผู้ช่วยตัวจริงของทุกงานช่าง
สุดยอด ลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางต่างๆ ได้ตามนี้เลยครับ ฝนตกแล้วผมไปก่อนนะ